เดือนตุลาคมท้องทุ่งนากำลังจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง บ่งบอกว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว ผืนแผ่นดินแห่งนี้ พืชผัก ข้าวปลาอาหาร ที่ธรรมชาติได้มอบให้ ได้หล่อเลี้ยงผู้คนมาอย่างช้านานตั้งแต่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานตอนนี้ นี่คือแผ่นดินอีสาน ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของแผ่นดินอีสานจะเป็นแอ่งกระทะบนที่ราบสูง แบ่งออกเป็นสองแอ่งก็คือแอ่งสกลนครก็คืออีสานตอนบน แล้วก็แอ่งโคราชอยู่อีสานตอนล่าง แล้วก็รวมไปถึงอีสานตอนกลาง แอ่งโคราชนี้ทางทิศตะวันตกก็จะกั้นด้วยเทือกเขาเพชรบูรณ์ เทือกเขาดงพญาเย็น ทางทิศตะวันตก ส่วนทิศใต้จะกั้นโดยเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเทือกเขาพนมดงรักกั้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา ส่วนทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะเป็นเทือกเขาภูพาน เชื่อมด้วยทิศตะวันออกก็จะเป็นแม่น้ำโขงที่กั้นระหว่างไทยแล้วก็ลาว จากจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ไปทางทิศใต้ประมาณ 30 กิโลเมตร ก็จะเป็นประเทศกัมพูชา ซึ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศกัมพูชานั้น กั้นโดยพรมแดนธรรมชาติก็คือเทือกเขาพนมดงรัก จากเทือกเขาพนมดงรักลงไปทิศใต้อีกก็จะไปสู่จุดศูนย์กลางของอาณาจักรขอมโบราณก็คือนครวัดนครธม ฉะนั้นจากที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ไปจนถึงนครวัดนครธมห่างกันประมาณ 170 กว่ากิโลเมตร 170 กว่ากิโลเมตรนี่ก็ถือว่าไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกล ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีถึง 2,000 ปี เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 จนถึงพุทธศตวรรษที่ 19 โดยประมาณนะครับ ภูมิโปนเป็นภาษาเขมร แปลว่าหมู่บ้านที่หลบซ่อน ส่วนคำว่าเนียงดอททม แปลว่านางนมใหญ่ สองคำนี้ระหว่างภูมิโปนและก็เนียงดอททมเนี่ย มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน โดย เกิดจากตำนานเรื่องเล่าของ คนในท้องถิ่นในพื้นที่นี้ เล่าสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ปู่ย่าตายาย ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ จังหวัดสุรินทร์ และที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ ปราสาทภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์
เนียงดอทม
เนียงดอท เอาชัดๆให้หน่อย <laughs> ผมอยากฟังสำเนียงเขมร
เนียงดอทม
เนียงเดาะทม อ๋อ นางนมใหญ่ อ๋อ อืม อืมอืม ครับครับ อืม
เอามาซ่อนไว้
ครับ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  นั่นเขาเรียก
ปราสาทภูมิโปน
ภูมิโปน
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 ภูมิโปนเขาว่าแปลว่าเขมรเขาว่า เป็น ปราสาทที่เอามาซ่อนลูกมาซ่อน
อ๋อ
เป็นซ่อนอะที่หลบซ่อน
ภูมิภูมินี่ก็น่าจะแปลว่าหมู่บ้านเนาะ
ภูมิแปลว่าหมู่บ้าน
โปนก็แปลว่า
โปนก็แปล
ซ่อนไว้
เป็นซ่อนไว้ บอกเขมรเขาว่าเลี้ยกเอามาเลี้ยก
อ๋อ เอามาเรียก
จ้าเอาลูกมาเลี้ยก
อ๋อ เอาลูกมาซ่อนไว้
จ้า
เป็นลูกของกษัตริย์ขอมโบราณ
เป็นลูกกษัตริย์ของเจนละ กษัตริย์เจนละ
อ๋อ ครับครับครับ
นางสีเป็นนางสีจันทราเป็นลูกกษัตริย์เจนละ
อ๋อครับครับครับ
จ้า จ้า
เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังบ้างไหม
ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ประวัตินางดอกทมเขาก็มาแสดงทุกปีแต่ไม่ค่อยจำนะ ยายก็ความรู้ก็ป.4
อืม
นะ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
แสดงว่าสมัยเป็นเด็กก็มาวิ่งเล่นแถวๆนี้
<laughs> จ้ะ ก็มาเล่นที่นี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ก็อยู่ตรงนี้เอง
แล้ว ตอนสมัยยายเป็นเด็กอะเขามีพิธีกรรมอะไรทาง
ก็ไม่มีค่ะ ก็ไม่มีทิ้งเลย
อ๋อ
จ้ะเป็นป่าเป็นรก แบบเป็นทิ้งทิ้งเลยนะ
เป็น วันสำคัญอะไรก็ไม่ได้มาบูชาอะไร
ไม่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่
แต่ก่อนน่ะ
งมาฟื้นฟูมาบูรณะ
เพิ่งมาทีหลังก็ไปที่ไหนก็
อ๋อ
ที่ เป็นไม่สบายนะได้ยินแต่เสียงแบบ
อ๋อ
วันแห่พระจันทร์เต็มดวง แบบพระจันทร์เต็มดวงก็วันแห่ แบบวันเต็มดวงเนาะ
อืม
ทีนี้ชาวบ้านเขาว่าได้ยินเสียง
อืม
ม้าวิ่ง
เออ
ดึกๆนะม้าวิ่ง
อืม
ก็จะได้ไปดูไป วัดที่ไหนที่ไหนหลวงพ่อเขาว่าเจ้าเขาแหละ
มีเสียงหมาตอนดึกๆตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง
จะ ที่เขามาดูแลของเขา
อืม
ที่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะยายก็ไปดำนาเนาะ
อืม
ตอนยายเด็กๆก็นาใกล้
อืมอืม
น้ำสระสองชั้นนะ
สระทางไหน
ทีนี้ ทางนี้ทางทิศตะวันออกนะสระสองชั้น
ตรงนี้นี่ใช่ไหม
ไม่ไปอีกค่ะ
อ๋อเลยไปอีก
จะ
เป็นสระโบราณ
สระโบราณเขาว่าสระตาสระตา สระตาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ อืมอืม
คือน้ำทางนอกไม่เข้านะ
อ๋อ
น้ำอยู่ข้างในเป็นสระ
อืมอืม
สองชั้น
อืมอืม
ยายก็นาก็ใกล้
ใกล้สระนั้น
สระ ทีนี้ยายดำนาก็ได้ยินเสียงประพาสดนตรีนะ วันศีลน่ะ
อ๋อ อ๋อวันพระ
ศีลจะวันพระ 15 ค่ำ
วันพระวันศีลจะได้ยิน 15 ค่ำจะได้ยินเสียงดนตรี
จะ ดนตรี
แต่ไม่รู้ที่มาแต่ได้ยินเสียง
ไม่รู้ที่มาได้ยิน สูงต่ำสูงต่ำแต่ยายได้ยินจริง
สมัยเป็นเด็กใช่ไหม
จะเป็นเด็กที่ยายเกิดบ้านนี้แหละ
อ๋อ ตอนไปนา
ไปดำนาไปดำนาตอนเช้าพอเวลาพ่อก็ให้ไปโรงเรียนตอนแต่ก่อนนะ
ไปดำนา อ๋อ อืมอืม
<laughs> ถึงเวลาก็ไปโรงเรียนไปมันถึงเวลาแล้วอย่างนี้นะ
ได้ยินบ่อยไหม
ก็บ่อยบ่อยแต่วันศีลนะไม่ใช่วันธรรมดานะ
อืมวันพระนี่เนาะ15 ค่ำนี่ใช่ไหม
วันพระ วัน 15ค่ำวันขึ้น8ค่ำเองอย่างนี้นะ
อ๋อ
จะแต่ก่อนนะศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
อืม
จะศักดิ์สิทธิ์จริง
เสียงดนตรีเป็นเสีย
เป็นเสียง
งดนตรีพื้นบ้านบ้านเรา
ดนตรีพื้นบ้านที่
เสียงซอเสียงกันตรึมอะไรนี่เหรอ
เสียงโซเสียงแบบเสียงเพลงประพาสนะ
อ๋อเสียงระนาด
ระนาดกวงวงเองใช่นะ จ้า
เสียงซออย่างนี้ใช่ไหม
จ้าจ้า
นี่หันหน้าวัน បានទៅព្រះនាងដ៏ធំដែលនឹងសាងបានកន្លែងទីនេះខ្ញុំព្រះបាទនេះបានមកក្រាបថ្វាយបង្គំសូមឲ្យមានជោគមានជ័យមានសេចក្តីសុខគង់ត្រគងរុងរឿងដល់កូនចៅគ្រប់គ្នាគ្រប់គ្រានេះសិវលិង្គអង្គព្រះសិវៈនេះ។
ปราสาทภูมิโปน ตั้งอยู่ที่บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทประกอบด้วยโบราณสถานสี่หลัง คือปราสาทก่อด้วยอิฐสามหลัง และศิลาแลงอีกหนึ่งหลัง ตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยปราสาทหลังที่หนึ่งเป็นปราสาทประธาน ปราสาทอิฐหลังใหญ่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดก่อด้วยอิฐ ไม่สอปูน แบบศิลปะขอมรุ่นเก่า มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีบันไดประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว มียอดหลังคาลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ ปัจจุบันเหลือเพียงแค่3ชั้น มีเสาประดับกรอบประตูใต้หน้าบันหรือว่าเหนือทับหลังขึ้นไปจะ สลักเป็นรูป ใบไม้ม้วน แบบศิลปะอินเดีย สมัยหลังคุปตะ หรือว่าราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ซึ่งรูปแบบและเทคนิคการก่อสร้างปราสาทประธานเทียบได้กับปราสาทขอมสมัยก่อนพระนคร ร่วมสมัยกับปราสาทที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุด ถ้าตามผังปราสาทแล้วจะเป็นหลังที่ 4 สันนิษฐานว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย นอกจากนี้ยังค้นพบ หลักศิลาจารึกอักษรปัลลวะ สันสกฤต 1 ชิ้น มีใช้ในพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ซึ่งสอดคล้องกับอายุของรูปแบบศิลปะของปราสาท นับว่าเป็นปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ในส่วนของโบราณสถานที่สร้างด้วยอิฐหลังเล็กด้านข้าง ปัจจุบันเหลือแต่เพียงส่วนฐานและกรอบประตูหินทราย ส่วนฐานโบราณสถานที่สร้างด้วยอิฐฐานศิลาแลงทางด้านทิศใต้ปรางประธานนั้น ปัจจุบันเหลือเพียงฐาน สันนิษฐานว่าปราสาทหลังที่2และหลังที่3น่าจะสร้างในสมัยหลังต่อมาหลังจากสร้างปราสาทประธานก่อนแล้ว ส่วนปราสาทอิฐห่างออกมาทางทิศเหนือสุด มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่ย่อมุม ปัจจุบันเหลือเพียงฐาน กรอบประตูทางเข้าและผนังบางส่วน ปราสาทภูมิโปนถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณหรือว่าชุมชนโบราณที่มีระบบการปกครองแบบเมือง สังเกตได้จากบริเวณรอบๆปราสาทพบคูกำแพงเมือง เขื่อนดินโบราณ และสระน้ำ โดยเฉพาะน้ำเป็นระบบชลประทานถูกออกแบบมามีจำนวน5แห่ง คือ สระลำเจียก สระตา สระกนาน สระตราว และสระปรือ ปัจจุบันพื้นที่ชุมชนโบราณเป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านภูมิโปน นอกจากนี้ปราสาทภูมิโปนยังเชื่อมโยงเป็นตำนานเรื่องเล่าขานของท้องถิ่น ตำนานปราสาทภูมิโปน เนียงดอททม ในตำนานกล่าวถึงกษัตริย์ขอมองค์หนึ่ง ได้สร้างเมืองลับไว้กลางป่าชื่อว่า ปราสาทภูมิโปน ต่อมาเมื่อเมืองหลวงเกิดความไม่สงบ มีข้าศึกประชิดเมือง กษัตริย์ขอมจึงส่งพระธิดาพร้อมไพร่พลจำนวนหนึ่งมาหลบซ่อนที่ลี้ภัยที่ภูมิโปน พระธิดาองค์นั้นพระนามว่า พระนางศรีจันทร์หรือเนียงดอททม ในภาษาเขมร แปลว่า พระนางที่มีหน้าอกงาม หรือพระนางนมใหญ่ ด้วยความงามของนางที่เลื่องลือไปทั่ว จึงเป็นที่หมายปองของพระราชาเมืองต่างๆ ที่ต้องการพระนางมาเป็นพระชายา จึงเกิดศึกชิงนางขึ้น เกิดเป็นโศกนาฏกรรม และทำให้บุรุษล้มตายเพราะนางมาก สุดท้ายพระนางศรีจันทร์ได้ตกไปเป็นมเหสีของกษัตริย์ แห่งนครนายพราน หรือว่าวยาทปุระ เมืองหลวงสมัยอาณาจักรฟูนันในอดีต ก่อนนางจะจากไปได้ขอไปอาบน้ำที่สระลำเจียก และปลูกต้นลำเจียกไว้กอหนึ่ง พร้อมกับอธิษฐานว่า ถ้าพระนางยังไม่กลับมาที่ภูมิโปน ขอให้ต้นลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลย ปัจจุบันสระลำเจียกยังคงมีต้นลำเจียกกอใหญ่หลายต้น และยังไม่มีดอกมาจนถึงทุกวันนี้ จากตำนานเป็นที่มาของชื่อปราสาทคำว่า ภูมิ ในภาษาเขมรแปลว่าหมู่บ้าน หรือดินแดนคำว่าโปน แปลว่าซ่อนตัว ไม่ให้ใครหาพบ รวมกันจึงหมายถึงเมืองลึกลับ หรือที่ซ่อน รวบรวมกองทัพ ปัจจุบันตำนานเนียงดอททมยังคงเล่าขานกันเรื่อยมา กลายเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทภูมิโปน และวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ที่จัดแสดงขึ้นทุกปี ผ่านการแสดงแสงสีเสียง ในงานประเพณีสืบสานตำนานปราสาทภูมิโปน ณ บริเวณปราสาทภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเผยแพร่ให้ปราสาทภูมิโปนเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ชอบสีเรียบเรียบ ไปซื้อเป็นของฝาก